สวัสดีครับฮอดแล้วครับฮอดแล้วฮอดหน้างานแล้วครับตอนนี้ นะครับอยู่ที่วัด นะครับวันนี้โอ้โรงทานหลายขนาดเสี่ยอ๊อกเอ้ย เสี่ยอ๊อกฮอดใส่แล้วเนาะเสี่ยอ๊อกเนาะ โรงทานหลายขนาดเสี่ยอ๊อกเนี่ยไปเห็นโรงทานแล้วทั้งพุ่น แต่ว่านี่คือบริเวณที่ลงเวทีครับพี่น้องเห็นแล้วครับตอนนี้นะครับนี่ครับจุดที่จะลงเวทีเมื่อแลง นะครับน่าจะเป็นจุดนี้แหละเพราะว่า ในวัดแคบนะครับจะลอยเข้าไปเบิ้งแล้วว่างั้น นะครับในวัดสีแคบเนาะบัดนี้ น่าจะเป็นทางนี้แหละอันนี้มีอย่างวงดนตรีเพิ่นลงบ่ตัวนี้คือจังได นี่ครับมีวงอยู่ คันเป็นล้านนี่ก็สิแม่นอยู่ดอกพี่น้องมันกว้างดีนะครับแต่ว่าตอนนี้เพิ่นให้ญาติโยมผู้ที่มาทำบุญเป็นหม่องจอดรถซะก่อนนะครับเดี๋ยวรถทีมงานหมอลำเฮามาก็คือสิตั้งสถานที่นี่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ มื้อแลงครับผมจังหวัดสระแก้วนะครับวันนี้ นะครับทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินเรา นะครับเดี๋ยวพาน้องๆไปหาหม่องนอนก่อนผุนยายพวงกับมาล่ะ แม่นบ่เป็นยายพวงบ่แวบอยู่พุ่น เห็นหลังคารถก็สิเป็นยายพวงอยู่ดอกมาพี่มาพี่
ช่วยดูแลด้วยนะครับ
พูดครับโรงทาน <laughs> ผู้ใดเบิ่งคลิปบอกเสี่ยอ๊อกในเด้อโรงทานหลายๆเสี่ยอ๊อกเอ้ย <laughs> เห็นยายพวงแล้วได้ย่างๆไปหาเพิ่นก่อน นี่ครับอันนี้คือทางเข้าวัดนะครับวัดสุขสำราญนะครับ
ขอหลวงปู่สร้างที่เหรียญครับ ที่องค์เหรียญเดียวเหรอ หรือจะเหมากล่อง <laughs> แบมือ
ยายปวงน่าจะมากับยายดอน
พุทธก็มาก็นะมามีมานะจาริติเรื่องรวยนะ100 บาทเนาะ
ผู้ใดครับ มีเสร็จขอรอเลยพวกนั้น
ไปจอดใส่
พุ่นนอนวัดพุ่น เด็กน้อยผูกเปลอยู่พุ่นผมไปส่งเขาแล้วมัน ก็เลยมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งก่อน นี่ออกไปนี่วัดนี่
โอ้ว่าไงเนี่ย
แม่นมันจังเงียบ อยู่นี่นอนบ่ได้ดอก
มานี้ลูกคณะนี้
ไปพุ่นละนำกันพุ่นละ
เดี๋ยวตาให้ของดีลูกเนาะ หลวงปู่ว่า
บอกเพิ่นไปนอนวัดพุ่นละ เบลกับดีโดผูกเปลนอนอยู่พุ่น แต่ลอยไปส่งว่าหันนะครับเขามาเบิ่งสถานที่ก่อนแล้ว แล้วก็ เขาไปส่งเด็กน้อยผูกเปนอนอยู่วัดพุ่นนะครับบ่ไกลกันพี่น้องประมาณกิโลนึงนี่แหละจะลอยก็เลยกลับมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง นะครับเมื่อกี้มัน ชุลมุนอยู่ก็เลยบ่ทันได้ถ่ายคลิปนะครับเอาน้องๆไป นอนพักผ่อนผูกเปอยู่วัดพุ่นแล้วก็จังกลับมาถ่ายคลิปสนอกว่า บอกยายพวงกับยายดอนไปแล้วนะครับพุ่น ไปเบิ่งโรงทานเนาะไปบุกโรงทานซิวันนี้โรงทานมีอะไรเราไปดูกันหน่อยซิ มีเสียงเพลงบ่เนาะว่าสิขึ้นไปโรงทานนี่เนาะ ตึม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 อยู่เพลงว่าแต่ไสเนาะโอ้เพลงในรถ เพลงในรถเพลงในรถบ่นะโอ้รถสิ่งเพลงหลายแต่ว่าโอ้ โรงทานคนเยอะมากเลยนะครับ เมื่อกี้มารอบนึงแหละที่พี่น้องคนกันหลายครับมารอบสองกันหลายคือเก่าครับพี่น้องโอ้คนหลายแห่งครับ คุณแม่อยู่บ้านนี่บ่ครับขออนุญาตถามนะ อยู่บ้านนี่เนาะ เวทีหมอลำก็สิลงหม่องนี่เนาะครับเนาะ เนาะ โอเคได้แล้วครับถามคุณแม่เพิ่นแล้ว จ้า <laughs> ครับ เพิ่นสิอ้อมสังกะสีบ่แม่คือจังได ฟรีเนาะโอเคเป็นฟรีนะครับมื้อแลง ครับผม ครับเพชรลำเพิ่นครับพี่น้องมื้อแลงมาเบิ่งนะครับเด้อเพชรลำเพิ่นครับเพิ่นว่า ครับผม <laughs> มื้อแลงเพชรลำเพิ่นนะครับเด้อมาเบิ่งฟรีอีแม่แล้วว่า อีแม่แล้วว่าเพชรลำเพิ่นมาเบิ่งฟรีเด้อมื้อแลงเด้อแล้วว่านะครับครับผมฟรีฟรีเนาะแม่เนาะครับผม ครับผมหมอลำบ่ทันมาตัว เอ้า ผมมาเบิ่งสถานที่หม่องสิลงเวที ครับ บ่แม่นหมอลำดอกผมตลก แม่ครัวกำลังเฮ็ดกับข้าวปาดลงทานเนาะหลาย
ทางนี้จ้ะ
จ้า
เดี๋ยวข้าเจ้าไปนักออกให้ดอก
อ๋อเดี๋ยวถ่ารถใหญ่ก่อนแม่ตอนนี้เพิ่นกำลังเดินทางออกมาเมื่อคืนล่ำอยู่บุรีรัมย์ครับ
บ่ไกลดอก
ครับผมประมาณ200กว่ากิโลแม่
เจ้าทำทามาบอกจะเป็นขนาดหมอลำกัน บ่
<laughs>
คันมาเสียวหยังแน่แต่ว่าบอกเด้อ
โอ้บ่ยากครับเดี๋ยวทีมงานเพิ่นมาฮอดก่อนเนาะโรงทานก็มีอยู่เพิ่นจัดการเองเพิ่นบ่ยากเด้อแม่เด้อตัวนี้
แม่ในเรื่องเขาเรื่องหยังได้คุยกันไว้บ่
อ๋ออันนั้นของแม่ครัวเดี๋ยวเพิ่นสิมา
กับแม่ครัวนั่นล่ะ
เดี๋ยวเพิ่นสิมาหาเองบ่แม่ครัววงแหม่ แม่ครัววงเพิ่นสิมาหาแม่เองเด้อครับครับบ่ยากบ่ยาก
บ่หาคือจะพวกนกเขาเอาเขาเอาหยัง
จ้าได้ละเดี๋ยวแม่ครัวของวงจะมาหาจ้า
เขาว่านี่
จ้าจ้าครับผมครับผมโอเคครับ ครับมาฮอดแล้วแม่มาฮอดแล้ว จ้า แต่ว่าตอนนี้เกือบเสียแล้วบาดนี้ ถอดเกือบไว้เข้าเดี๋ยวเกือบเสียแล้วบาดนี้โอ้อีแม่ใส่เกือบผม <laughs> ไปเบิ่งลงท่านก็ได้แม่เด้อ ครับ หมอรำมาฮอดแล้วเล่าวะ นี่แหละครับสถานที่ ที่เราจะตั้งเวทีมื้อแลงนะครับเราจะตั้งกันตรงนี้ คือตอนนี้เพิ่นเฮ็ดเป็นหม่องจอดรถซะก่อน ถามคุณแม่เพิ่นแล้วว่างั้นนะครับเพิ่นว่าลงหม่องนี้ละอีกจักหน่อยทีมงานเขาก็มาฮอดครับเพราะว่าเก็บเวทีกาสิแล้วสวยแน่ นะครับเดินทางมาประมาณ200กว่ากิโลจากบุรีรัมย์มานี่นะครับเนาะ ไปบุกลงท่านก่อน <laughs> ครับแม่ เมื่อคืนล่ำอยู่บุรีรัมย์มาเส้นหยังก็โน่นแดง จ้า ครับครับ รถใหญ่มาเรียนซ่าแน่เด้อแม่เด้อจักสิฮอดย่ำไหนล่ะ ครับเนาะแม่เนาะเอามื้อแลงงานฟรีบ่มีออมสังกะสีเนาะแม่เนาะ เอาเชิญชวนพี่น้องมาเบิ่งหมอลำเพชรลำเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ วัดสุขสำราญเนาะ ตำบลท่าเกษม ครับผมจังหวัดสระแก้ว อำเภอเมียง ครับผม โธ่ เสี่ยอ๊อก อยู่ใส่เนาะฟ้าวมาเด้อเสี่ยอ๊อกเด้อ <laughs> คนน่ะ มานี่เพิ่นมีพระบวชใหม่นำพี่น้องนะครับมีพระบวชใหม่พร้อมนะครับ ปาดบรรยากาศในงานคนหลายหลายพี่น้องเอ้ย นี่ นาคคนกำลังสิไปบวชก็มีนะครับนี่คือ วันนี้จะมีพระบวชใหม่ด้วยนะครับเนี่ยตอนนี้นาคกำลัง หาเหรียญน้ำอยู่ภาษา <laughs> นาคเหรียญน้ำนาคเหรียญน้ำ มาเบิ่งโรงทานได้ไว้เสี่ยอ๊อกก่อนจะได้หลายอยู่เนาะ วันนี้อาหารอุดมสมบูรณ์พี่น้องปาดพุ่นอ่ะ ข้าวต้มก็มี นะครับพุ่น แนวกินแนวอยากหลายครับทั้งคนกับก๋วยเตี๋ยว น้ำดื่มโอ้หลายแนว นะครับ อันนี้น่าจะเป็นข้าวต้มหรือของหวานสักอย่าง นะครับ คักแล้วคักแล้วมานี่คักแล้ว เขามาลุยเขามาบุกลงท่านน้ำเพิ่นพี่น้องครับจารย์หลอยมาฮอดก็เลยมาขอเบิ่ง สถานที่ที่จะลงเวทีมื้อแลงนะครับแล้วครับพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศอยู่โรงท่านนะครับแต่ว่าวัด มื้อนี้คึกคืน แห้งครับมื้อนี้นะครับเพราะว่าทางวัดเพิ่นก็จัดงานเนาะมี สิ่งสามาหมุนมีการออกร้านค้าโอ้หลายแนวนะครับ โอ้ทางพี่นะครับ อันนี้จะเป็นน้ำนะครับทางนี้สิเป็นน้ำนะพี่น้องเด้อป้าดโธ่ นะครับโรงทานเฮาครับ อันนี้อะไรเอ่ยอันนี้เป็นขนมหวานนะครับนี่ขนมหวานจากคุณแม่นะครับ ป้าดโธ่หมอลำข่อยสิมาท่านบ่เนาะบาดนี้เนาะ เบิดแล้วโอ้ยขายดีครับเนาะแม่เนาะ เออเอาบ่เป็นหยังหมอลำมานำคนก็หากินแนวไม่เอา <laughs> จ้าแม่จ้าจ้าโอ้ ทางนี้แม่นหยังในก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวทางนี้โอ้หมอบักไงเลยก๋วยเตี๋ยว นี่ละหมอลำสิได้ฝากท้องฝากใส่น้ำลงท่านเพิ่นนี่ละมื้อนี้ <laughs> ส่วนแผนกแม่ครัวก็ตั้งหากเพิ่นก็มีแนวเฮ็ดของเพิ่นอยู่นะครับแต่ว่า ทีมงาน คอนวอยทีมงานหมอลำที่มาฮอดก่อนเนี่ยนะครับสามารถมารับประทานโรงทานได้เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดบุญใหญ่ นะครับเนาะเฮ็ดบุญใหญ่นะครับเด้อมื้อนี้ แม่นบ่แม่ บ้านบ่เนาะบ้านบ่หนองคายนะ บ่ นึกว่าบ้านบ่อหนองคาย
บ่บ้านบ่นั่งซิ่งได้
อำเภอ
อำเภอวัฒนาจังหวัดสระแก้
โอ ผ้มแลนผ่านมาวังหัน
ว บ้านบ่ออยู่ใกล้ๆ
จ้าโอ้ครับพี่แม่ครับเนาะ
ตัวเกี่ยวกัน
มาจากยางแม่มาลงท่านเนาะ
เมื่อนี้มีเกี๊ยวมีก๋วยเตี๋ยว
มีเกี๊ยวมีก๋วยเตี๋ยว
มีแกงนั่งหวาน
จ้า
มีแกงขี้เหล็ก
เออของหวานกับแม่น
ขนมหวาน
โอ้ขนมหวานกับแม่นเนาะแม่เนาะโอ้มากันเป็นกลุ่มเลย
โฮม
มาเบิดบ้านเลยมันซะ
เกือบ
โอ้เกือบเบิดบ้านเลย
เบิดบ้าน
มีไผเผางัวบ่ล่ะ
บ่มี
ง่วยเป็นเขาลักงัวล่ะสิ <laughs>
ฝากไปกับเสื้อ
จ้ามื้อแรงเบิ่งหมอลำเด้อแม่เด้อครับผมเพชรลำเพลินมื้อแรงนะครับ
แม่ขอสิมาเชิญ
มาแม่มาจื้อให้ได้เด้อเด้อย่ำอยู่หันอยู่ทั้งหันจื้อได้เด้อล่ะ
เจ้าก็เฮ็ดป้ายไว้นี่
<laughs> โอเคครับคุณแม่ครับ เออ
โชคดีพากันมากินแล้วบ่
อันหัวแต่มาหอดขั้นสองขั้นนี่แหละก็เลยไปนอนอยู่วัดพูนวัดข้างนอกอยู่เนี่ยมันนอนบ่ได้มันเสียงดังครับแม่
ไปมากินก๋วยเตี๋ยวแม่เด้อ
จ้าแม่นอนตื่นพุ่นละ
พากันมากินเด้อ
ครับ ครับครับโอ้เป่ากับคุณแม่มวนเลยวันนี้ นะครับลงท่านเฮา เพิ่นว่าบ่เบิดง่ายดอกเดี๋ยวเสียมาอีกอยู่ว่าซั่นนะครับหลายแนวหลายแนว โอ้ครับในวัดครับโอ้โหนะครับ มีร้านค้าร้านขายออกบูธกันเยอะแยะเลยนะครับ ลงท่านกับหลายอันหลายแนว อ่ะโอเคคลิปนี้จารย์ลอยสิฝากไว้ซ้ำนี้ก่อนก็แล้วกันพี่น้องเมื่อเลี้ยงพ่อกัน นะครับอยู่วัดสุขสำราญ นะครับอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วนะครับกับทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินเมื่อแรงจวดจ้านกันแน่นอนนะครับ เดี๋ยวขอถ้วยโฟมอีเมียไปตักกันนะก็ได้ปะ แม่ขอถ้วยโฟมจักใบแน่แม่ ขอถ้วยโฟมเปล่าจักใบแน่ขอบคุณครับ สิไปตักกันนะเพิ่นจ้า อ่ะโอเคพี่น้องฝากบอกเสี่ยอ๊อกหน่อยเด้อฝากมาเด้อ <laughs> พี่น้องแฟนคลับ FC เฮาฝากบอกเสี่ยอ๊อกนะฝากมาฝากมา เอาจวดจวดจวดมาเนี่ย บนลายสายเงาครับพี่น้อง